มาเล่าเรื่องแล้วทุกคนในโลกเข้าใจได้ เขาใช้คำว่า curate ค่ะ เลือกวิธีการที่จะนำเสนอ ของ
แบบสาร
ค่ะ คอนเทนต์เนาะ และอย่างที่สี่สำคัญที่สุดเลยที่เอาไว้อย่างสุดท้ายคือ ความเป็นตัวเราค่ะ บางคนอาจจะชอบพูดแบบเนิบๆเป็นจังหวะ บางคนอาจจะชอบพูดสนุกสนาน มี energy หรือบางคนก็จะมีความมั่นคงหนักแน่น เก็บรักษาความเป็นตัวเองเอาไว้นะคะ แล้วก็พัฒนาในสิ่งที่เราชอบตัวเองมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน ตรงนี้นะคะ
ที่อยู่
บนถนนค่ะ และ 3 2 1 จับเวลา
รถ
Dog
ใบไม้
sidewalk sidewalk
สี
ชูหนึ่ง one point start over start over
ฝุ่น
Stroller 3 2 1
2 1 ไป
และนี่ก็คือเกม category เขาจะผลัดกันพูดสิ่งที่อยู่ในห้องน้ำค่ะ ไปเจออะไรแปลกๆกันไหม เหลือ 20 วินาทีค่ะ มาเร็วขึ้นเร็วขึ้น โอเคค่ะ ทุกคนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ขอดูนิ้วมือ เดี๋ยวขออนุญาตส่ง Post-it คนละใบนะคะ ดึงไว้ค่ะ ดึงไว้แล้วก็ส่ง Post-it ได้ Post-it ครบแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปนั่งที่กันนะคะ
ถึง18 18นี่มอะไรนะม4ม6ม6
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา present เรื่องคือ รู้เลยว่ามันเกิดจากการไม่เต็มตัว
จานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าทานเสร็จแล้วรบกวนเอาเศษอาหารใส่กล่องแยกแล้วก็ช่วยล้าง
Around, that's what it's all about. Do I put my body ใช่แล้วค่ะ กระโดดค่ะ Body in I put my body out I put my body in and I shake it all about. I do the honey honey and I turn myself around. That's what it's all about. ขอบคุณค่ะ